มาค่ะ เรานะคะกำลังจะบอกคุณว่าพี่ดูในเพจใน YouTube ใน Facebook ใน Line ใน TikTok นะคะทุกคนสนใจที่จะขายงานออนไลน์หมดเลยนะคะแต่ถามว่าวันนี้งานออนไลน์ของคุณเป็นแบบไหนถ้างานของคุณเป็นแบบที่คุณต้องทำซิงเกิลคือทำคนเดียวถามว่ารวยได้ไหมรวยได้แต่รวยช้าอยากรวยสปื๊ดสปาร์ตไหมถ้าเกิดอยากรวยสปื๊ดสปาร์ตคุณต้องทำงานที่มันสามารถทำเหมือนเครือข่ายได้สามารถให้มีคนมาช่วยแรงเราได้ช่วยแบบ เขาเรียกค่ะฟันเฟืองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถมาช่วยเราให้เราดันให้เรารวยเร็วๆนะคะรวยเร็วๆเพราะอะไรเราโอเคเราเกิดมาเราก็ต้องใช้เงินถูกไหมพ่อแม่เราก็ยังไม่สบายนะคะ บ้านใหญ่ๆเรามีไหมรถคันหรูๆเรามีไหมเสื้อผ้าสวยๆเรามีไหมไม่มีอยากมีไหมอยากมีเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอยากมีคุณก็ต้องหาสิว่าธุรกิจนั้นคืออะไรไม่ใช่ไปรับจ้างรายวันวันละ300มันก็ได้แค่300เพราะเจ้านายเป็นคนกำหนดเราแต่ถ้าเกิดทำงานออนไลน์เรากำหนดตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราอยากได้เยอะๆเราก็ต้องขยันถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราทำงานรายวันคุณขยันเท่าไหร่คุณก็ได้300เพราะฉะนั้นทุกคนในที่ทำงานออนไลน์ก็จะเฉยๆเรื่อยๆเอื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีธุรกิจออกมาใหม่เป็นธุรกิจ TSW รวยงงในนงเงินครูสิตาเอาเครือข่ายกับออนไลน์มา mix รวมกันเครือข่ายกับออนไลน์มา mix รวมกันยังไงหนึ่งออนไลน์คือคุณต้องหาสินค้าแต่ครูสิตาไม่ต้องเรานะคะ ขายอย่างเดียวนะคะคือการบอกต่อแค่นั้นเองเหมือนเราเอาลิงก์แจกเขาเขาคลิกเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกเขาซื้อเมื่อไหร่เรื่องของเขาเขาจะช็อปไม่ช็อปเรื่องของเขานะคะแล้วสินค้าของครูสิตาไปทั่วโลกนะคะไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นคุณสามารถแจกลิงก์เพื่อนคุณที่อยู่อเมริกาเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงได้ไหมได้นะคะแล้วคนเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงส่งต่อได้ไหมได้นะคะเพราะลิงก์คือลิงก์ของเราใต้ลิงก์นั้นคือเราบอกว่าเราเป็นผู้แนะนำนั่นหมายความว่าคุณอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ 5% 10% 20% 22% 23% เลือกเอาเลยในการลงทุนนะคะครูสิตานะคะเปิด โอกาสให้ทุกคนอยากรวยอย่างไหนก็ทำแบบนั้นนะคะใครที่บอกว่าขายของไม่เป็นคุณอย่าบอกว่าคุณขายไม่เป็นคุณขายมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ เช่นนะคะขาย เขาเรียกฮะขายอาชีพตัวเองเช่นคุณเป็นนักพูดคุณต้องขายวิธีการพูดคุณเป็นคุณครูคุณก็ต้องขายในการสอนถูกไหมอยากขายต้นไม้ดีคุณก็ต้องขายถูกไหมทุกอย่างขายหมดละค่ะไม่ว่าอะไรนะคะทุกอย่างขายหมดแต่เราไม่รู้ตัวเองว่าเราเป็นคนขายพี่เป็นคนหนึ่งที่เกิดมาจำได้เลยก็ขายคือขายยาแต่ถามว่าเราขายที่แบบเป็นตัวแม่ไหมก็ไม่เพราะเรายังเด็กถูกไหมแต่เราถูกฝึกถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กให้เกิดการขายนะคะโอเคเพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูไหมคนที่รวยนะคะเป็นมหาเศรษฐีเขาทำอะไรกันขายนะคะไม่ว่าขายอะไรฮะขายโปรแกรมขายอะไรที่อยู่ใน Facebook ขายความคิดอ่ะขายไอเดียนะคะเขาก็รวยเพราะฉะนั้น เรานะคะต้องเป็นนักขายมือทองแล้วเราจะได้รวยเพื่อไปช่วยผู้คนบนโลกใบนี้เราเหลือกินเหลือใช้เราสามารถเผื่อแผ่โลกมนุษย์ใบนี้ได้ทั้งสัตว์ มนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมารวยงงๆในดวงเงินแล้วถ้าเกิดใครสนใจแล้วอยากจะถามรายละเอียดคุณสามารถคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้พี่แปะ ID Line ไว้ให้แล้วนะคะคุณสามารถสมัครก่อนเลยแล้วก็ลองซื้อสินค้าไปลองชิมตัว2ตัวก็ได้ว่าเฮ้ยมันดีจริงเหรออย่างที่พี่เขาพูดเฮ้ยถ้าสมมติดีจริงฉันพูดได้ฉันโฆษณาได้ฉันขายได้แน่นอน 1,000,000% ลองดูเพราะว่าสินค้าของครูสิตานะคะมีให้เยอะมากมายคุณอยากจะหยิบตัวไหนไปเล่นก็ได้นะคะตอนนี้มีสินค้าที่กำลังจะออกตัวหนึ่งคือ Eye Focus นะคะก็คือบำรุงสายตาเป็นแบบใหม่แบบเฮ้ยเป็นซองสามารถฉีกใส่ปากแล้วอมแล้วกินได้เลยเฮ้ยเหมือนสุกัสนะคะเป็นวัฒนกรรมใหม่ที่ครูสิตาจงใจสร้างแล้วก็ราคาไม่แพง395 บาทคุณว่าคุณขายได้ไหมเพราะฉะนั้น วันนี้หันมาทำงานออนไลน์กันเถอะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณก็ต้องเป็นผู้ซื้อในออนไลน์อยู่แล้วแต่ดีกว่าไหมที่คุณก็ซื้อเขาเขาก็ซื้อคุณโอเคไหมเข้าใจไหมคะนะโอเคไปแล้วค่ะสั้นๆง่ายๆสบายๆนี่คือสูตรสำเร็จของจักรวาลโอเคนะ